มาแล้วมาแล้วจอดเลยลุงจอดเลย โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่ไงมาแล้วที่ขูดตอกของเรารอบที่เท่าไหร่ลุง
รอบที่สาม
รอบที่สามวันนี้มีกี่ใบกี่ตัวไหนเอามาดูหน่อย
วันนี้สิบห้าตัว ใบสิบคู่กบ กบสิบห้าตัว
นี่ แต่แต่เขาบอกเด้อเต็มหมดแล้วนะไอ้นี้สิบห้าตัวน่ะเต็มเขาจองกันหมดแล้วเมื่อคืนนี้ลงไปสามชั่วโมงหมดเลย
ครับ
เจ้านี้สุดยอดมากเลย
อืม
เดือ
สินค้าของผมรับประกันคุณภาพถ้า ถ้ามีปัญหาอะไรส่งกลับมาให้ผมสามารถแก้ไขให้ได้
อืม นี่ไง ไหนเอามาดู ข้อเจ้าสินค้าแล้วทีเนี้ยสินค้าเจ้าอ่ะเอามาหมดเลย นี่ไงคุณลุงล้านวิวนะเนี่ยลงไปสองคลิปล้านวิวทั้งสองคลิป สุดยอดเลยคุณลุง ลุงเขาถามว่าลุงเป็นคนจังหวัดอะไร
ผมอยู่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ มาได้เมียอยู่ที่นาถ่อนนครพนม
โน่ เห็นไหม มาไกล
คนสมุทรปราการเนี่ยเฮ็ดเป็นเนาะ
นะ
มีเมียคนเดียวรักที่สุด
<laughs> บอกว่า ย่านกิ๊กหูทีเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิ๊กตามมาเลยเห็นล้านวิวอะ
โอเค
ไหน ค่อยค่อยขอถามอีกหน่อยนึง
ว่านี่
อันนี้อันนี้ ขอถามตัวนี้ก่อน
ว่า
อันสีสีนี้ทำเพื่ออะไร
สีผมทำเพื่อความสวยงาม
อืม
เพราะเป็นเป็นเหล็กแหนบเก่ามันจะเป็นสนิมผมก็ขัดออกแล้วก็สีทาเพื่อความสวยงาม
อืมวันนั้นค่อยไปจับดูโอ้ทำไมสีติดมือวะ อ๋อ
อะไรมีอะไรจะถามอีกไหมครับ
เดี๋ยว
คนขายออนไลน์
<laughs> เดี๋ยวจะถามทีหลังเดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวเขาก็จะมีคำถามมาเรื่อยๆนะ โอ้ดูถามอีกเขาบอกว่าในรถลุงมีอะไรบ้างมาดูมาดู
มีมีดพระ
นี่ไง มีทุกอย่างมีหอนหางนก
อันนี้ของแถม เห็นเช่าเจ้าใช้เหล็กซีผมทำเหล็กซีเหล็กตะไบมาให้
โอ้เหล็กซี
นะ
เหล็กซีเอาไว้อัน
สีติ๊บข้าวไง
เออหยิบติบข้าวเอาไว้หยิบติบข้าว มีของแถมด้วย
อ่าโอเค
นี่ไงรถคุณลุง ผู้ใดเห็นกะแวะทักทายอุดหนุนแกได้เด้อนี่เด้อ ลงทีเท่าไหร่นะ คลิปแรกก็ล้านล้านสามล้านสี่คลิปนี้ก็ ล้านสอง
ล้านสอง
สุดยอดเลยแกไม่ค่อยรู้เรื่องนะเรื่องนี้น่ะเห็นแกถามแกแกบอกผมไม่รู้เรื่องเลยดังไม่รู้เรื่องเลย หาอะไรอีกอ่ะ
ไปดูโทรศัพท์
โอ้โอ้หาโทรศัพท์ บึงบึง อ่ะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูสินค้า อันดูนี้แวบๆก่อน
เฮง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 รวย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  นี่ไงนี่ไง
เสียงดังกลางวัน
โอ้มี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 เข็มอันหอยอันนั้น
เออ
หอยกระสอบ
ร้อยกระสอบ
มีประหลัดขิกด้วยสองตัวสามตัว
มีเข็มห้อยกระสอบพอ อืม
มี